ดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องปองไป สำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้องยายบนจะพาห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มโคน ข้าวต้มโคนซื่อๆนี่เด้พี่น้องนี่ข้าวต้มไส้กล้วยนี่ ข้าวสารไส้กล้วยซื่อๆนี่แม่พี่น้อง ข้าวสารนี่คือเฮาบ่ได้ บ่ได้มาเด้พี่น้อง เฮาเก็บกากเก็บหยังออก คือเฮาเก็บกากเก็บหยังออกแล้วก็ เอาซาวน้ำนะคะล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็เอามาห่อ อ่ะเดี๋ยวยายบนจะ ห่อให้เบิ่งพี่น้อง สาธิตขั้นตอนการทำให้ดู ข้าวต้ม ข้าวต้มโคนหรือว่าข้าวต้มมัดพี่น้องบ่แม่นข้าวต้มผัดเด้ นะคะ เราก็จะห่อ เดี๋ยวเราก็จะมัด นี่คือต้นไหลเด้นี่พี่น้อง ต้นไหลเด้ ไหลที่ยายบนนั่น ซอยไว้นี่แหม่ ก็จะ มัดเป็นสองต้องนะพี่น้อง เราจะบ่มัดแน่นปานใดเด้เพราะว่า เดี๋ยวมันนั่น เข่ามันจะนั่นขึ้นไหมพี่น้อง เดี๋ยวเข่ามันก็จะตึงขึ้นคือเขาแตกขึ้น อันนี้คือลักษณะข้าวต้มมัดพี่น้อง ข้าวต้มมัดที่เราจะทำไปวัดพรุ่งนี้ ใส่ตาไว้ มัดหนึ่งแล้วได้โคนหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่เย้บนพากล้วยกับอันนี้ใส่กันเลย หนึ่งวัน ข้าวนี่เฮาซาวน้ำสะก่อนนี่นี่พี่น้อง เป็นประเพณีอีสาน ชาวอีสาน ชนบทเราพี่น้องเอ้ยพ่อแม่ตายาย ปู่ย่าตาทวดเพิ่นพาเฮ็ดมาเนาะ ถึงวันเพ็ญเดือนสิบ เพิ่นก็สิพาเฮาห่อ ข้าวสาก ไปยายนะคะไปยาย ไปยายก็คือ เอาไปให้พระเพิ่นสวดนะคะ ให้พระท่านสวดให้แล้ว หยาดน้ำให้แล้ว เฮาก็เอาข้าว ห่อข้าว อาหารหวานข้าวที่เฮาเฮ็ดเป็นห่อเป็นตองเป็นตอง เอาไปวางไว้นำต้นไม้ต้นไหลห่มไม้ห่มหยัง ก็จุดธูปจุดเทียน เอิ้นดวงวิญญาณของพ่อของแม่ของ บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะมารับเอาข้าวสากหรือว่าห่อข้าว แมงวันกับอันนี้ก็คือมักกันแถบูล่ะ เอ๊ะผมก็จะ อันนี้นะคะใส่หลักกรรไกร เพณีอีสานบ้านๆเฮาพี่น้อง อ๋อ อันแหละพี่น้อง คลิปเมื่อเช้านี้เนาะยายบนกะ อ่ามา เว้าจากับพี่กับน้องของเฮา หลายเรื่องหลายเล่าวสเปสปะเปปะปนไปพี่น้องก็มาเว้าเรื่องว่า อ่าเจ้าของไปเฮ็ด บัตร เอ ที เอ็ม กับเฮ็ดบัตรประชาชนหล่นหาย อยู่ตลาด อยู่ตลาดนัดปะท้ายโอ้ตลาดนัดโคกกลางพี่น้องหลังจากมาจากปะท้ายแล้ว ก็ดีนะคะดี ยายบนก็ถือว่ายังมีความโชคดีหลายนะคะที่ไปเจอ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ใจดีเด้พี่น้อง ใจดี เพิ่นเก็บบัตรประชาชนกับบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ให้ โอ้ยยายบนก็เลยแบบว่า ซึ้งหลายนะคะดีใจ บ่คิดว่าเกิดมาก็บ่เคยเฮ็ดของหายของสำคัญหายเฮ็ดบัตรเฮ็ด เอ ที เอ็ม เฮ็ดกระเป๋าตังหายจักเที่ยเด้พี่น้อง อันนี้กระเป๋าตังบ่ได้หายเด้แต่ว่ามันซองบัตรอะซองบัตรมันหล่นออก ซองบัตรหล่นออกบัดนี้ก็ ยายบนก็จ่ายของจ่ายหยังก็ ไปเสยแล้ว บ่รู้แล้วว่าของเจ้าของเหีย มาฮอดบ้านจนว่าเว้ยเพิ่นยังค่อย เม่นเข้ามา เจ้าของก็จังค่อยได้เบิ่งตั้งดึกดื่นแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังดอกสำบายใจได้อยู่ เดี๋ยววันพุธนะคะมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นมันวันพุธ ยายข้าวสากแล้วอิหยังแล้วช่วง สามสี่โมงแลงเพิ่นมาตลาดนัดเพิ่นมาขายของอีกเดี๋ยวยายบนจั่งสิออกไปเอาแล้วก็สิได้ขอบุญขอบคุณเพิ่นพี่น้อง โอเคบ่ข้าวต้มมัดยายบนโอเคโอเคบ่ค่ะ ได้สามมัดแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ลางคนเพิ่นเม่นเข้ามาเพิ่นก็ว่า ยายเป็นคนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ดอกยาย เจอคนดี เอฟ ซี ก็ดีว่าซั่น ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะเฮาคิดดีทำดีเฮาก็บ่อยาก บ่อยากเจออิหยังที่มันเสียใจเนาะพี่น้อง เฮาคิดดีทำดีเฮาก็อยากเจอแต่สิ่งดีๆ เมื่อวานนี้ยายบนไปซื้อ อัน น้ำตาลเนาะซื้อน้ำตาลซื้อ ตูมซื้อกระเจี๊ยบซื้ออันนั้นมาไว้แต่เฮ็ดอันน้ำปานะน่ะพี่น้อง หนักหิวพะรุงพะลังเด้ โอ้ยคันผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ใจเอาปานนี้แล้วว่าซั่นเพิ่นก็ว่า เอ่อ ลางคนเพิ่นก็ว่าเนาะ มึงสมาใจดีแท้ ฮ้อนปานใดเมื่อยปานใดมึงก็ไป ก็คือเฮาเฮาได้เฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้อง คือใจเฮามันอยากเฮ็ดแล้ว ก็ต้องเฮ็ดให้สำเร็จต้องเฮ็ดให้มันผ่านพ้น โอ้ยจาม พี่น้องเอ้ยจามจามฟิตจาม นั่นอยู่จามจนว่า โอ้ยเว้าแบบน่าเกลียดก็ว่ามันเหี่ยวเหี่ยเหี่ยวห้วยพุ่นแหล้ว แพ้อากาศมันร้อนมันร้อนแรงพี่น้อง โอเคนะคะเราจะบ่มัดแน่นคักปานใดดอกพี่น้อง เราจะบ่มัดแน่นคักปานใดเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ ข้าวมันก็จะสุกมันก็จะแตกขึ้น ใบตองกับญาติได้ตัดไว้ให้ บอกเขาว่าสิไปตลาดบ่ได้มาง่ายตัดใบตองไว้ถ่าในเด้อว่าซั่น พูนบ้านโนนโคทางออกไปปะท้ายผมพี่น้อง เขาก็เลยตัดไว้ให้เราบ่ได้เอามาบัดนี้เมื่อวาน เขาเลยเอามาส่งขี่มอไซค์มาส่งมาเช้า เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็สิมีการห่อข้าวสากเด้บัดนี้พี่น้อง มื้อนี้คือเฮามื้อนี้คือเฮาห่อข้าวต้ม เฮาห่อข้าวต้มมื้ออื่นจะมีการเป็นเป็นว่าห่อข้าวสากเอ้าใบตองก็ได้ ห่อข้าวสาก นี่แหละชีวิตบ้านๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีหยัง สวยหรูเลิศเลอเฟอร์เฟกอิหยังมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งพอปานใดดอก เทศกาลนั่นเทศกาลนี้เฮาก็สิมีห่อข้าวต้มมีไปวัดไปว่า
โอ้นั่นอยู่อันอันอยู่
แม่นหยังก่อ
อันเบิดเครื่องเดียว
เอา
หาหาเจ็ดกับอัน บอก ว่าเลยไปหาอีลมเลขอีลมมัน เจ็ดเก้าตัวเดียวกับว่าได้ซื้อมัน
เจ็ดเก้ากับอันเด้ล่ะ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
นั่นล่ะบ้านไอออนอันเด้ล่ะ
เอออันเบิด
เว้าเรียงเลขพี่น้อง มี เอฟ ซี บอกอยู่ว่าย้ายใกล้ๆมื้อเลขออกวันที่ สามสิบบอกเลขนี้เด้อว่าซั่นก็เลยบ่ได้เว้าเลยเรียงเลขเรียงเบอร์พี่น้อง บ่ได้เว้าเรียงเลขเรียงเบอร์กันเลย มื้อเช้านี่พอดีเขาไปเบิ่ง อันเพื่อนเขาส่งลิงก์มาให้ที่ว่าวัด วัดจุมศรี อ่าตาปะขาวชีปะขาวนั่นน่ะพี่น้อง มันมีเลข สองตัวหนึ่งมันส่งเขาส่งมาให้มี สามมีอหย่างก่ออัน หกเจ็ดสองกับห้า ห้าหกแค่นั้นล่ะพี่น้อง เอาละมันผัดอันมีแต่เลขอันเบิด อันนี้เขามาสาธิตนะคะสาธิตขั้นตอนการ ห่อข้าวต้ม มัดนะคะเอ๊ะบนสีห่อสไตล์เดียวกันกับห่อส้มหมูนั่นแหละพี่น้อง สไตล์เดียวกันเลยกับห่อส้มหมูนั่นแหละ ห่อง่ายๆ ห่อง่ายๆเอ๊ะบนมีอันนั้นอยู่มีสูตร มีสูตรเด็ดเคล็ดลับอยู่อัน สิเฮ็ดข้าวหมากพี่น้อง ได้แป้งมันมาแล้วแต่ว่ายังบ่ทันมีเวลาเฮ็ด เดี๋ยวยายอุบลสิสาธิตเฮ็ดสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเฮ็ดข้าวหมาก แต่ว่าว่าสิไปเอาใบบัวพะนะสิพอเล็มได้เล็มได้อยู่ดอกอยู่อยู่อยู่สาก็ได้ ใบบัวน่ะอัน ช่วงนี้เนาะมันมัน มันเป็นบงแหมบงลงกินใบแหมบัวแหม แต่ก็สิพอเล็มได้อยู่เอาใบงามๆมันมาห่อ อ๋อพี่น้องงามเด้ยายบุญห่องามบ่ <laughs> ยายบุญห่องามบ่ห่อข้าวต้มมัด ห่อข้าวต้มผัดกับขนมหมกแห้งห่อง่ายเด้พี่น้องห่อเร็วพร้อม
มันดาบจังได
ยายบุญห่อแป๊บเดียวล่ะห่อข้าวต้มมัดโอ้ยข้าวต้มอันผัดอ่ะห่อข้าวต้มผัดอ่ะ โอเคบ่เอาละสาธิตที่เบิ่งซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง สาธิตให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยว อ่าเฮ็ดเร็วๆต้มเร็วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะมื้ออื่นสิห่อข้าวสากพี่น้อง พรุ่งนี้จะห่อข้าวสากไปวัด ไปยายข้าวสากพี่น้องเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดกันแน่นะคะเดี๋ยวสิห่ออันนี้ให้มันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะนะคะก็ยายบนกับมาสาธิตห่อข้าวต้มมัดให้เบิ่งซื่อๆดอก สวัสดีจ้า